ให้ผลมันส่ง ผลข่มเอาไว้อยู่ ทำไม ทำชั่วแล้ว เนี่ยนะ ความชั่วจึงยังไม่ให้ผลนี่ทำบาปแล้ว ไม่เห็นได้รับผลกรรมเลยเพราะอะไรเพราะกำลังของความดีของบุญนี่แหละ มันส่งผลไปข่มทับเอาไว้อยู่ เห็นไหมแต่ถามว่าบุญก็ดีบาปก็ดีมันส่งผลไปแล้วมันจะอ่อนกำลังลงไหม อ่อนกำลังลง เห็นไหม ของทุกอย่างนะมันจะไม่คงที่นะ พอมันใช้กำลังไปแล้วกำลังนั้นก็อ่อนลงอ่อนลงนะ เหมือนเรากินอาหารน่ะ กินเสร็จใหม่ๆอิ่มเลยแต่ความอิ่มอันนี้เนี่ยมันก็จะอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงพออ่อนตัวลงได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยความหิวโผล่ขึ้นมาเลยนะ นี่แหละ อันนี้แหละ ใครก็ตามที่ทำชั่วความชั่วยังไม่ให้ผลแสดงว่าบุญที่ทำเอาไว้เนี่ย มันคุ้มครองเอาไว้อยู่ แต่นั่นแหละมันจะไปเติมกำลังของความชั่วให้ใกล้เคียงแล้วนะ พอมันเติมอีกทีนึงล็อตใหญ่โครมเนี่ย แค่ข้ามวันนะนะชีวิตพลิกผันไปเลย เห็นไหมหรือแค่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยชีวิตพลิกผันไปเลย เพราะบาปอกุศลมันส่งทีนี้บุญบาปเนี่ยเวลามันให้ผลมันไม่ใช่ว่า first in first out นะ ไม่ใช่ทำอันนี้ก่อนให้ผลก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นมันมีตัวแปรหลายอย่าง นะ มันมีตัวแปรหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่าประมาท ในสิ่งที่เราทำไปถ้ามันไม่ดีมันให้ผลแน่ๆเลยจะเร็วจะช้า อย่าท้อถอยเมื่อเราทำดีความดียังไม่ให้ผล ทำไปอีกเถอะ นะ มันจะให้ผลแน่ๆมันไม่ไปไหนหรอก โอ้จะพูดเรื่องกรรมของหมออาจินคงไม่มีเวลาแล้วล่ะเพราะเรื่องมันยาวแต่ให้เชื่อว่ามันมีจริงนะวิบากกรรมมันมีจริง ศีลนี่มีความสำคัญมาก ชีวิตของเราต้องการอะไรความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในทรัพย์สมบัติของเรา ความมั่นคงในครอบครัวของเรา ความมั่นคงในชื่อเสียง เป็นที่เชื่อถือของเราในหมู่คณะ ความมั่นคงในเรื่องสุขภาพของเรา ทุกคนอยากได้อายุยืนมีสุขภาพดี ทุกคนไม่อยากให้ทรัพย์สมบัติของเราถูกโกงถูกขโมย นะ ทุกคนไม่อยากให้ครอบครัวของเราต้องแตกแยกเพราะมีมือที่สามเข้ามา ทุกคนอยากจะได้เออ เป็นที่ยอมรับเป็นที่เชื่อถือ เมื่อเราเข้าสังคม เมื่อเรามีหมู่คณะ แล้วทุกคนอยากให้สติดี มีสุขภาพดี แต่ศีลทั้งห้าข้อนี่แหละ ถ้าเราทำรักษาศีลทั้งห้าได้ เราจะได้สิ่งที่หลวงพ่อต้องการว่าไว้เมื่อกี้เลยนะ ถ้าเราศีลไม่ดีนะ เราจะไม่ได้อย่างนั้นหรอก ได้ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้กระพร่อนกระแพร่ง แล้วเราก็ถูกเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องเหล่านี้เป็นประจำ ไม่ฆ่าสัตว์เป็นผลให้อายุยืนสุขภาพดี โดยเฉพาะฆ่าคนทำให้อายุสั้น ฆ่าสัตว์ใหญ่ช้างม้าวัวควายทำให้อายุสั้น แต่ไอ้มดแมลงเนี่ยมันไม่ถึงกับอายุสั้นนะ สัตว์เล็กไม่ถึงขนาดนั้น อันนี้แหละ ถ้าไม่ลักขโมยใครเขามา ไม่ไปโกงใครเขามา ทรัพย์ของเราก็ไม่วิบัติ ทรัพย์สินของเราก็ไม่ถูกหลวงยึดเอาไปนะ ไม่ถูกเขาโกง เขาหลอกลวง ไม่ถูกไฟไหม้ ไม่ถูกน้ำท่วม ไม่ถูกแผ่นดินถล่ม ถ้าเรารักษาศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม เออ ครอบครัวของเราก็ไม่แตกแยกเพราะในเรื่องนอกใจกัน แล้วลูกเราก็จะได้ไม่มีเงื่อนปมของทางด้านจิตใจ ถ้าเราไม่พูดโกหก คำพูดของเราก็เป็นที่เชื่อถือของคนอื่นเขา เข้าหมู่คณะไหน พูดอะไรเขาก็ไว้ใจ คนนี้พูดฉันเชื่อได้ เฮ้ย แต่คนนี้ไม่พูด ไปพูดฉันไม่เชื่อหรอก เพราะโกหกมาหลายทีแล้วนะ ถ้าเราไม่เสพสิ่งเสพติด สุขภาพเราก็ดี สติของเราก็ไม่ฟั่นเฟือน นี่แหละ เพราะฉะนั้นให้เห็นความสำคัญของศีล เพราะฉะนั้นความเป็นจริงทางธรรม เป็นสิ่งที่เป็นสากล ทุกชาติ ทุกศาสนา จะต้องตกอยู่ใต้กฎอันนี้เหมือนกันหมด ทุกชาติทุกศาสนาไปตกนรกก็ได้ ไปขึ้นสวรรค์ก็ได้ แม้ไปนิพพานก็ได้ ถ้าเขาทำให้ตรงต่อทางที่จะไป เป็นคนรวยก็ได้ เป็นคนจนก็ได้นะ เขาทำตัวของเขาเอง ความเป็นจริงอันนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ แม้ในอนาคตก็ยังต้องเป็นอย่างนั้น คนจะต้องเกิด จะต้องแก่ จะต้องเจ็บ จะต้องตาย จะต้องได้รับผลวิบาก ในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ทำดี มันก็ได้ดีที่ใจ ทำชั่วก็ได้ชั่วที่ใจนะ และความดีความชั่วยังไปตอบสนอง ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ความจริงอันนี้เราไปอยู่ประเทศไหน ประเทศไหน มันก็ไม่พ้นหรอก มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎสากล กฎที่เป็นธรรมชาติ ความสุขอยู่ที่ไหน เราจะหาความสุขได้อย่างไร ความสุขของปุถุชน ถ้าพอใจสิ่งไหน เราก็มีความสุขต่อสิ่งนั้น จริงไหม ไปซื้อกระเป๋าใบใหม่มา โอ้ย ซื้อมา ชอบอกชอบใจมีความสุข แต่ถามว่าก่อนจะไปซื้ออยากได้มาแล้วหลายวัน ตอนอยากได้แล้วมันยังไม่ได้ มันกระวนกระวายอยู่ไหม มันครุ่นคิดอยู่ไหม ความครุ่นคิดความอยากมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ อ้าว ใบเท่าไหร่ โอ้โห ไม่แพงหรอกเธอ สองพันยูโร <laughs> กว่าจะเก็บเงินได้สองพันยูโร หาเงินมา มันสุขหรือมันทุกข์ ทำงานทุกข์ เอาทุกข์ไปแลกนะ พอได้มา เออ พอใจ พอใจ แต่ว่ามันเป็นสุขนั่นแหละ เอาทุกข์เข้าไป ได้มาแล้ว วันสองสามวันแรกต้องระวังไหม ระวัง จะวางที่ไหนก็ระวัง เดี๋ยวใครจะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาขีดมาข่วน ใครจะขอจับดู เฮ้ย มือมันสะอาดหรือเปล่าวะ ก็ต้องระวังเพราะมันยังเห่ออยู่ เห็นไหม ความยินดีพอใจบดบังความทุกข์ไว้หมดเลย จริงไหม นี่แหละ ความจริงมันมีทุกข์แฝงอยู่ เหมือนเอาละเราอยากได้ลูกนั่นแหละ พอตั้งครรภ์ขึ้นมา ตอนตั้งครรภ์มันสุขหรือมันทุกข์ ทุกข์ ร่างกาย ยิ่งครรภ์แก่มากขึ้นมากขึ้นท้องโยเป็นไง ทุกข์ แต่โอ้ย อีกไม่กี่เดือนหน้าลูกฉันก็จะออกมาแล้วนะ ความอยากนะ มันบังไว้หมดเลย คลอดออกมาก็เจ็บแทบตาย พอได้ยินเสียงลูกร้องแวะแวะเป็นไง เอ้ย มันชื่นอกชื่นใจบดบังความเจ็บปวดไว้หมดเลย เลี้ยงลูกนะ เลี้ยงเด็กทารกนี่มันทุกข์มาก หลวงพ่อก็เคยเลี้ยงลูกมาแล้วนะ ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมให้สมัยก่อนนะ มันยังไม่มีแพมเพิร์สเนี่ย คืนนึงต้องเปลี่ยนหลายครั้ง ต้องชงนมให้ เออ แถมเราก็ต้องซักผ้าให้ด้วยเนี่ย ตอนสมัยก่อนนั้นน่ะ สมัยตั้งสี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย ที่มีลูกนะ ลูกเดี๋ยวนี้อายุสี่สิบกว่าแล้ว เนี่ย เห็นไหม แต่ความเห่อความรักเป็นไง บดบังไว้หมดเลย เรามีแฟนก็เหมือนกัน มีคู่ครองเหมือนกัน เราก็ว่ามีสุข ถามว่าห่วงกันไหม ห่วงนี่ ห่วงนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ทุกข์ <laughs> ไม่เพียงแต่ห่วงนะ ยังหวงอีกด้วย แล้วแถมหึงเข้าไปอีกด้วยเนี่ยนะ มันจะทุกข์ขนาดไหนเนี่ยนะ แต่เราว่าเป็นสุข เป็นสุขเพราะความยินดีพอใจบดบังไว้เลย อยู่ด้วยกัน โอ้ ก็กดดันกันนะ กดดัน เรายินดีเต็มใจทำให้เขา เพราะว่าเรารักเขาเนี่ย แต่ว่าทำให้แล้วเราก็ยังมา เขาจะถูกใจไหมเนาะ เขาจะชอบไหมเนาะ เขาจะพอใจไหมเนาะ ยังมาพะวงอีก ไอ้ความพะวงอันนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ เห็นไหม สุขจริงๆมีไหม ไม่มีหรอก มีแต่ความยินดีพอใจนั่นแหละ ในสิ่งไหนมันก็ว่าสุขในสิ่งนั้น ในทางธรรมพระพุทธเจ้าว่าสุขจริงๆไม่มี มีแต่ เออ ทุกข์มันลดลงในระดับที่เรารับได้ แล้วเราก็หลงว่าเป็นสุข นะ เอ้า แต่เราสามารถที่จะหาความสุขได้นะ ไม่ต้องไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม รองเท้าแบรนด์เนม หรือไม่ต้องไปกินอาหารอร่อยๆ มีเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้ ยินดีจะให้ความสุขเรา เป็นเพื่อนตาย เป็นเพื่อนที่ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย เป็นเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดเวลา เราจะสุขจะทุกข์เขาก็อยู่ คู่กับเรา เราจะ เลวแค่ไหน ก็ไม่เคยตำหนิ ไม่เคยทำร้าย นะ ไม่เคยทำร้ายเราแม้แต่สักครั้งเดียว ไม่เคยหยาบคายกับเราเลย อ่อนโยน นุ่มนวลกับเราเสมอ อยู่เคียงข้างเรา เป็นเพื่อนตาย แล้วให้ความสุขกับเรา แต่เราต่างหาก ไม่ยอมคบค้าสมาคมกับเขา และชอบไปคบอะไรที่มัน โอ้โห ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจสุขๆดิบๆนั่นแหละ เออ แต่ของที่เย็นๆนะ ที่จะให้ความสุข อยู่เคียงข้างเราเนี่ย เราไม่ยอมไปคบค้ากับเขา เพื่อนคนนี้อยู่กับเราตั้งแต่วันแรก ที่เราเริ่มมีชีวิต อยู่จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ใคร เพื่อนคนนี้คือใคร นึกออกไหม อยู่กับเราทุกๆนาทีด้วย เอาใบ้ให้ถึงขนาดนี้ นี่ตัวเรา ลมหายใจ จริงไหม จะให้ความสุขกับเราไหม ถ้าเราอยู่กับเขาอย่างต่อเนื่อง ไม่ทิ้งเขาไป สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองที่เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอย่างต่อเนื่อง จิตจะสงบไหม สงบ ว้าวุ่นมาขนาดไหนก็จะสงบ กลัวผีกลัวเผลออะไรต่างๆเนี่ย ถ้ากลับมาหาเพื่อนคนนี้ความกลัวจะหยุดทันทีเลย ที่เรากลัวผีกลัวไอ้นู่นไอ้นี่เพราะความคิดของเรานี่แหละ ไปปรุงแต่ง จินตนาการเอาเอง หรือไปได้ยินได้ฟังมาแล้วก็จินตนาการเอาเอง สิ่งที่เราคิดกับจินตนาการกับความเป็นจริงในขณะนั้นมันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนหรอก นะ เราไปจินตนาการเราคิดเอา ความคิดของเรานี่หลอกเรามาไม่รู้กี่ครั้ง แล้วทำให้เรากลัว เพราะฉะนั้นเวลากลัวก็ต้องกลับมาหาเพื่อนคนนี้ อยู่กับเขา รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก พอปล่อยวางความคิดแล้วเนี่ย มันจะสร้างเรื่องมาหลอกเราไหม พอหยุดคิด มันก็หยุดสร้างเรื่อง หยุดคิดก็หยุดหวาดกลัว ถ้าหยุดคิด ขณะที่ไม่มีความคิดเข้ามาแทรกความโกรธจะเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ความโลภจะเกิดขึ้นไหม ไม่มี นะ ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ นะ หลงนี่อาจจะหลงอยู่นะ <laughs> เพราะหลงมันเป็นกิเลสตัวละเอียด นะ ไม่มีความวิตกกังวล ไม่มีความรุ่มร้อนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามีปัญหาขึ้นมา กลับมาอยู่กับเพื่อนตาย เพื่อนที่อยู่เคียงข้างเราไม่เคยห่าง ไม่ทิ้งเราไม่ว่าเราจะสุข ไม่ว่าเราจะทุกข์ ไม่เคยทำร้ายเรา ไม่ว่าเราจะผิดพลาดเหลวไหล อ่อนโยนกับเราอยู่เสมอ ไม่เคยหยาบคายกับเรา แม้สักครั้งเดียวพร้อมที่จะให้ความสุขกับเราตลอดเวลา เป็นเพื่อนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกเริ่มมีชีวิต ตราบจนวันสุดท้าย เพื่อนคนนั้นก็คือเป็นเพื่อนตาย ลมหายใจเรานั่นเอง ฝึก ฝึกอยู่กับลมหายใจ นะ แล้วเราจะไม่เครียด ไม่ขุ่น ไม่วุ่น จิตก็จะว่าง ว่างจากความคิด แต่ จิตมันไม่ค่อยชอบคบเพื่อนคนนี้ <laughs> เดี๋ยวลองดูก็ได้ <laughs> ทั้งๆที่มันไม่ค่อยรักดีเท่าไหร่นะ เนี่ยมันชอบไปหาเรื่อง หาเรื่องออกไปข้างนอกบ้าน ชอบไปเที่ยวนอกบ้าน จิตมันมาอาศัยกายอยู่ จริงไหม กายก็เป็นเหมือนบ้านของจิต แต่เวลาไปคิดถึงเรื่องอื่นปั๊บ มันทิ้งกายไปเลย เวลามันไปคิดถึงเรื่องอื่นนั่นแหละไปคิดถึงเรื่องนอกกายคือเรื่องนอกบ้าน ชอบออกไปเที่ยวนอกบ้าน นะ จะเอาให้กลับมาอยู่เฝ้าบ้านมันไม่ค่อยอยู่ ยิ่งเอามาเฝ้าเพื่อนคนนี้มันก็ไม่ค่อยอยากจะคบเพื่อนคนนี้เท่าไหร่ ทำไมมันไม่รักดีถึงขนาดนี้นะ เนี่ย ต้องพยายามฝึกมันประคับประคองมัน อ้าว เดี๋ยวลองหลับตาฝึกอยู่กับเพื่อนคนนี้นะ อ่ะ หลับตา หลับตาลงนะ ตั้งกายให้ตรง ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ทำใจของเราให้ว่าง ให้เบา ให้สบาย หากเผลอคิดไป ก็ปล่อยวางความคิดนั้นเสีย อย่าให้ความคิดเข้ามาแทรก เราก็จะเห็นว่าโอ้ความคิดนี่มันเร็วจังเลยเนาะ เผลอแป๊บเดียวมันก็คิดแล้ว หรือความคิดก็เป็นอนิจจัง เอาแน่เอานอนไม่ได้ ปล่อยวางไปเสียให้มันว่างๆ แล้วก็ผ่อนคลายนะ ไม่ต้องไปเครียด ทำใจให้เบา ให้สบาย ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปอยาก ปล่อยวางทั้งหมดไว้ก่อน ให้อยู่กับความว่าง ความเบา ความสบาย คราวนี้หายใจเข้ายาวๆ จนสุดท้อง ตามลมหายใจเข้าไปด้วย รู้ตามลมที่มันเข้าไป หายใจเข้ายาวแล้วอั้นไว้สักนิดหนึ่ง แล้วก็ผ่อนออกยาวๆ จนสุดลม ตามลมไปด้วย แรกๆนี่ควรจะตามลมหายใจเข้าไป จิตจะได้เกาะเกี่ยวอยู่กับลมหายใจ รู้ลมหายใจที่เข้า จนสุด รู้ลมหายใจที่ออก จนสุด ลมเข้ากระทบที่ตรงบริเวณใดของรูจมูกก็รู้ และเมื่อลมออกกระทบที่ตรงใดของรูจมูกก็รู้เช่นกัน ลมหายใจที่เข้าสั้นหรือยาว ชัดหรือเบาก็รู้ เมื่อออกสั้นหรือยาว ชัดหรือเบาก็รู้เช่นกัน สังเกตต่อไปอีกว่า ลมหายใจเข้าออกแต่ละครั้ง เหมือนกันหรือไม่ สั้นยาวชัดเบา เหมือนเดิมหรือไม่ ถ้าเห็นความไม่เหมือนเดิม ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของลมหายใจ หรือเห็นความเป็นอนิจจังของลมหายใจ เมื่อหายใจเข้า จะท่องคำว่าพุทธก็ได้ และเมื่อหายใจออก จะท่องคำว่าโธก็ได้ หรือเมื่อหายใจเข้านับหนึ่ง เมื่อออก นับสอง นับไปเรื่อยๆจนถึงสิบ แล้วก็ถอยลงจนถึงหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ต้องท่องอะไรเลย ไม่ต้องนับอะไรเลย รู้แต่ลมหายใจเข้า และลมหายใจออกว่ากำลังเข้า กำลังออกอย่างนี้ก็ได้ ข้อสำคัญให้สังเกตดู ลมหายใจที่เข้าออกแต่ละครั้ง เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิม ซึ่งธรรมชาติแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไป ก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ของลมหายใจเข้าใจว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง เราพยายามที่ให้จิตมารับรู้ลมหายใจ เผลอจิตมันก็ เออ หนีไปคิดถึงเรื่องอื่น พอมีสติรู้ตัวว่าเผลออีกแล้ว ก็จิตกลับมารับรู้ลมลมหายใจ จิตจะเผลออยู่บ่อยๆ เพราะธรรมชาติจิตก็ไม่เที่ยง จิตก็เป็นอนิจจัง ไม่ต้องไปขุ่นเคือง ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับตัวเองที่นั่งแล้วไม่สงบ ไม่ต้องไปฟุ้งซ่าน มันจะสงบ หรือไม่สงบ เป็นผล เราพยายามสร้างเหตุ ให้มีความเพียรไม่ท้อถอย ในการประคับประคอง จิตให้มารับรู้ลมหายใจ เผลอก็ไม่เป็นไรเอากลับมาใหม่ ทำไปเรื่อยๆ มันไม่ได้รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องได้นานนัก แต่ พอมันรู้ตัวก็เอากลับมาให้รับรู้เป็นช่วงๆได้ อย่างนี้ก็โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปอยากให้มันสงบ ไม่ต้องไปบังคับให้มันสงบ นะ แต่พยายามประคับประคองให้มันรับรู้ลมหายใจให้ มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ที่สำคัญ ใจของเราจะต้องไม่เครียด ไม่ขุ่น ไม่ต้องไปยินดีเมื่อมันมีความสงบ ไม่ต้องไปยินร้ายเมื่อมันไม่สงบ จะสงบ หรือไม่สงบเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ในแต่ละครั้งแต่ละขณะ ขอให้เพียงมีความพยายาม แล้วสังเกตความเป็นจริงถึงความไม่เที่ยงของทั้งกายคือลมหายใจ และของทั้งจิตของเรา นอกจากนี้พอนั่งไปนานๆ อาจจะเครียด อาจจะปวด อาจจะเมื่อย อาจจะเกร็งส่วนใดส่วนหนึ่ง ไปรับรู้ ถึงอาการส่วนนั้นก็ได้ ด้วยความเข้าใจว่าธรรมชาติของกาย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับกาย ก็ไม่แน่นอน ไม่เที่ยง เป็นเช่นนั้นเอง ขอแต่เพียงรักษาใจของเราเอาไว้ ไม่ต้องไปมีอคติ ในทางยินร้าย เมื่อมันปวด มันเมื่อย หรือมันฟุ้ง หรือไม่สงบ ไม่ต้องมีอคติในทางชอบ เมื่อมันเบา เมื่อมันสบาย เมื่อมันสงบ เพราะ แม้ว่ามันจะสงบ มันก็อยู่ได้ไม่นาน แม้มันไม่สงบ มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงของมันอีก สิ่งทั้งหลาย ธรรมชาติของมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เช่นนั้นเอง เรามาฝึกเรียนรู้ความเป็นจริงของชีวิต ทั้งลมหายใจคือกาย และความรู้สึกของร่างกาย ตลอดจนจิตใจ คืออารมณ์ของจิต ไม่ว่ากายก็ดี จิตก็ดี ก็ตกอยู่ใต้กฎของการเปลี่ยนแปลง อนิจจังเป็นเช่นนั้นเอง ที่สำคัญ การรับรู้ของเราด้วยความเข้าใจ เราจะต้องวางใจของเราเที่ยงธรรม เป็นอุเบกขา ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย อันนี้ต่างหากเป็นเป้าหมายของการฝึก เพื่อจะให้จิตของเราเนี่ยคุ้นเคย กับการวางอุเบกขา ในสิ่งต่างๆ ที่ได้ ที่มี ที่เป็น ที่สัมผัส ที่สัมพันธ์ พยายามสังเกตดูนะ สังเกตดู โดยเฉพาะจิตนั่นแหละ ดูอารมณ์ของมัน เดี๋ยวก็ไปเรื่องโน้น เดี๋ยวก็ไปเรื่องนี้ มอบหมายงานให้ทำอยู่ชัดๆ งานของจิตให้มารับรู้ลมหายใจ ตามความเป็นจริง และให้เกิดปัญญาเข้าใจ มันไม่เที่ยงไม่แน่นอน เป็นเช่นนั้นเอง แล้วก็วางใจไม่ยินดีไม่ยินร้าย จะสงบหรือไม่สงบเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องของมันนะ ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปหงุดหงิด ขอแต่เพียงให้รู้ตัว ว่าขณะนี้ ร่างกายเป็นอย่างไร ลมหายใจเป็นอย่างไร หรือจิตนี้มันทำหน้าที่ที่เรามอบหมายให้หรือไม่ พยายามรู้กายรู้จิต รู้ธรรมชาติของมัน รู้ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงของมัน รักษาใจเอาไว้ พยายามไม่มีอคติ ในทางชอบ ในทางชัง ในทางหลง และในทางกลัว ต่อไปหลวงพ่อจะนำแผ่เมตตานะ ญาติโยมจะได้รู้จักวิธีการแผ่เมตตา ก็ยังนั่งหลับตา พยายามประคองจิตให้อยู่ในความสงบ แผ่เมตตามีสองแบบ แผ่เมตตาให้กับตนเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้กับผู้อื่น ตอนแรกจะนำแผ่เมตตาให้กับตนเองก่อน การแผ่เมตตาให้กับตนเองนั้น อย่าให้จิตของเราล่องลอยออกไปข้างนอกนะ ให้จิตของเราอยู่เฉพาะกายกับจิตเท่านั้นเอง แล้วก็นึกถึงสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับตัวเรา หลวงพ่อจะนำเสียง โยมโยมอาจจะนึกตาม หรือจะนึกนอกเหนือจากที่หลวงพ่อนำแผ่ก็ได้ ตั้งใจ ให้จิตคุมเฉพาะตัวเรา จิตมีความสงบ มีความสุข แล้วอธิษฐานจิตเอานะ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อย่าได้มีความทุกข์ อย่าได้มีภัย อย่าได้มีอุปสรรค ปัญหาใดๆ จะเดินทางไปณถิ่นที่ใด ให้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ได้พบแต่สิ่งที่ดีงาม เข้ามาเกื้อกูลต่อชีวิต ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ที่มีความเห็นถูก มีสติ มีปัญญา ที่จะคิด พูด ทำ ในสิ่งที่ดีงาม และมีกำลังใจ กำลังปัญญา ที่จะต่อสู้กับกิเลสตัณหา ที่จะชักนำจิตไปในทางที่หลง ขอให้ข้าพเจ้า เป็นบ่อเกิดแห่งคุณธรรมความดี อย่าได้ตกอยู่ในทางเสื่อมในที่ชั่ว ได้คบมิตรดี ได้มีกัลยาณมิตร ได้อยู่กับผู้คนที่มีคุณธรรมความดี หากมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ขอให้ข้าพเจ้าใช้สติปัญญาในทางที่ชอบ สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ความดีของข้าพเจ้านำพาชีวิตให้อยู่ดี มีสุข มีความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่มุ่งหวังด้วยเทอญ ต่อไปแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น อาจจะเป็นมารดาบิดา หรือญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่นะ หรือบุตรธิดาก็ได้ เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาให้กับผู้อื่นนั้น เราจะต้องส่งพลังจิตของเราออกไปด้านนอก ให้ครอบคลุมทุกบรรยากาศเอาไว้ ครอบคลุมทั้งโลกทั้งจักรวาล เพราะจิตเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง ไปถึงที่ต่างๆได้โดยไม่มีสิ่งกั้นขวาง ส่งพลังจิตนะ พร้อมกับกระแสของความรักความเมตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าทุกภพชาติ ขอให้ท่านเหล่านั้น จงมีความสุข ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติพี่น้องของข้าพเจ้า ทั้งที่เป็นสายโลหิตโดยตรง และที่สัมพันธ์โดยทางอ้อม ตลอดจนสามี ภรรยา บุตรธิดาทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทุกภพชาติ ขอให้ท่านเหล่านั้น จงมีความสุข ขอส่วนบุญนี้